มาอีกแล้วพี่น้อง
มาแล
พอลูกเค้ห้า
วคำ
กับคำ
ฝนมีด
คำฝนมีดพี่น้องหนึ่งคำฝนมีด
ของยาคำฝนมีดบ่
หรือจะคำฝนมีดคือ
เออ คำคม
<laughs> ฝนมีด
คำมึง
ต้องคำคม <laughs> เขาว่าเขาคำเบิง
เออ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 
จัดหนึ่งคำฝนมีดครับ
เออ
<laughs> แพ้มันหัว
เออแพ้แพ้มันหัวแล้ว ที่มันตุ้มว่องบ่ได้
อ้าวกินเขาอิ่มแล้วขอหนึ่งคำคม
เออ เออ ถ้าเราช่วยสังคม เวลาเราตรม สังคมช่วย
อ่า ถ้าเราช่วยสังคม
เออ
เวลาเราตม
สังคมชั่ว
สังคมช่วยเบ้
เอ อ
ยโอ้คือส่งมี คือส่งมีสาบ่ออมหัวเถอะ
ไปยังเอาวัว
สาระ
ไว้ไว้ลายไปเลย
ปล่อยลาไปเลยบ่ออมหัว มาอีกแล้วพี่น้อง พอกับลูก เอ้ามือนี้มีหยังมาดีๆมาอ่าพาพี่พาน้องยิ้มพาพี่พาน้องหัวพอ
คำฟันฝนมีดติ
มีคำฝนมีด
เออ
ไม่ยังคำฝนมีด
คำคมอะเนาะ
เอาคือว่าคำฝนมีด
ฝนมีดต้องคำมันคมมันคมมันคม
โอ้ <laughs> อ้าวท่านขอหนึ่งคำฝนมีด
วันหวยออก เขามีโชคมีลาภทั้งครอบครัว
บู
แต่ว่าเราซื้อเนื้อวัวค่อยมีลาภ
ครบแท้ มาอีกแล้ว พอกับลูก
คำคำฝนมีด
มือนี้เอาคำฝนมีดมาอีก อ่ะหนึ่งคำฝนมีด
เออเออเออสร้างบ้าน ได้อยู่ดน แต่สร้างคนบ่โดนลืม
ว้า โอ้ อกหักตัวเนี่ย
เออ คำฝนมีด
คำฝนมีดอีกแล้ว เอาอ้าปากตาพี่น้องอ้าปากตาอ่าหนึ่งคำฝนมีด
มนุษย์ หากินชั้นสูงยังแพ้กบ พวกแมลงมันไม่ขบกบกินเดือน
โอ้ โอ้คมแท้ จัดไป
เอ อ
มาอีกแล้วพี่น้องกับคำคมคำขำพอซุปเปอร์ยาว
คำฝนมีดมาอีกแล้ว
อ่าเปลี่ยนจากคำคมคำขำเป็นคำฝนมีด หนึ่งคำฝนมีด
มีข้าวสารอาหารแห้งให้ใส่บาตร
นี่
อย่าให้ขาดภัตตาหารให้พระสงฆ์ ส่วนพระแดงพ่อได้ยินก็ยืนงง แดงกับสงฆ์บวชพร้อมกันเป็นยังไง
<laughs> มาอีกแล้วพี่น้อง
มาแล้วคำ
พอลูกคู่ห้า กับคำ
ฝนมีด
คำฝนมีดพี่น้องหนึ่งคำฝนมีด
ผมอยากคำฝนมีดบ่
หรือจะคำฝนมีดคือ
เออ คำคม
<laughs> ฝนมีด
คำมึง
ต้องคำคม เขาว่าเขาคำเบิง
เออ เออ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 
จัดหนึ่งคำฝนมีดครับ
เออ เลี้ยงผึ้ง ได้น้ำหวาน แต่เลี้ยงหลานเปียงน้ำลาย
โอ้ เบาน้ำเบาเบาอยากปากเปียกอ่ะ หลานเบาอยากปากเปียก
บักบักได้บักบาดบ่
จัดไป
เออ มาอีกแล้ว
ยิงเขียวไว้ทาอย่างเดียวพี่น้อง พอลูกคู่ห้ามาแล้ว กับคำฝนมีด
ตั้งแต่ก่อนเขาคนเรามีเมตตาธรรม แต่เดี๋ยวนี้มีแต่เมตดังธรรมจำไว้เอ้ย
โอ้
เสริมดังเสริม
เสริมดังอ่ะ แต่ก่อนนี้มีคนมีแต่เมตตาธรรมแต่เดี๋ยวนี้
ตาธรรม เดี๋ยวนี้ มีแต่เมตดังธรรมจำไว้เอ้ย
โอ้ยเมตดังธรรมพระเราจัดไป ขอคำคมเกี่ยวกับการกินเอาเกี่ยวกับการกินกับพ่อกับแม่นี่ละ
โอ้
เอาหนึ่งคำคม
ยามพ่อแม่กินได้อย่ามองข้าม ดีกว่าวันหยาดน้ำเรียกมากิน
บุ้ยติวไม่ไพ่ขนาดเลย
แม่งติวไปไพ่
คมแล้ว